Happy birthday to you.
อุ้ย ตกใจ
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่า
เห็นไหมปลานีโม
เอาเลยเอาบอกเค้กเลย
เอาเงียบก่อน
หนึ่งสองสาม
เงียบก่อน มายืนตรงนี้ เอาเป่าเค้กเป่าเค้กอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ไอ้ถ่ายก่อนเร็ว เป็นไร
ตกใจ
ตกใจ อ่ะตกใจโอเค
อ่ะเป่าเป่าแล้ว
อ่า
อ่าพ่อเปิดไฟ
โอเคพอเปิดไฟ
เฮ้
เออ
ย
ตกใจ ดูสิ นี่เค้กอะไรดูสิ นี่เค้กอะไร
เออดูเค้กดิ ชอบไหม
นี่เขาเรียกอะไร
โอ้
นีโม่โอเคมาจากภาษาไหม โอเค เค้กปลานีโม่เอ๊ะอันนั้นอะไรอ่ะ ดูสิ ขวดอะไรเนาะ ยิ้มเหรอ
เอ้ย
เด้ออ้าวเอาขวดอ่ะเปิดดูดิค่อยๆเปิดอ่ะเปิดให้แม่ดูอ่ะ อ่ะ อ้าวเปิดดูมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เออ
โอ้
ออกมาดูสิ
โอเคเลย
ฮะ
โอเค
ไม่รู้สิแท้หรือเทียมอ่ะ
อุ่นใจ
ผมใส่ด้วย
เป็นไงชอบไหม
<laughs> กี่ข้างอ่ะ โอ้
เป็นไงขอบคุณพ่อก่อน
จ้า
มาจุบกันอ่ะ
อืม
อืม อืมเจ๋งมากลูกครับ ลองใส่ดูดิ